คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ ในโหมดของเกมยิงปลาเช่นเคยครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ จะเจอหน้าตัวเกมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะไปที่ จะไปโปรไฟดอนหรือไปนี่ดี Outer World ไปโปรไฟดอน Outer เอาตัวใหม่ดีกว่าเนาะไปตัวใหม่กัน Outer World ครับไปพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับว่า จะมีอะไรเด็ดๆเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ วันนี้ไปเลยครับ วันนี้งบผมนะครับ600 บาท ตรงนี้ครับนี่600 บาทเนาะมาคนเดียวเลยครับซ้ายขวาหน้าจออย่าไปโดนนะครับ มันจะเปลี่ยนโหมดของคุณนะครับ เวลาเล่นอยู่ไปกันเลยครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ไปดูกันเลย ไปดูกันไปกันเรื่อยๆอุ้ยโห หน้าจอสั่นกันไปเลยครับ ค่อยๆยิงไปนะครับ ค่อยๆยิงไป โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยหมึกสวยจังเลย หมึกน่ารักจังเลยหมึกน่ารักจังเลยหมึกโอ้ยหมึกตั้ง7 บาทเนาะ โอ้นี่อะไรอ่ะตัวช่วยอะไรคืออะไรมีอะไร วัตถุที่ไม่รู้จักเข้ามา อุ้ย7 บาทครับ มีอะไรครับ มังกรเหรอ มีอะไรวัตถุที่ลึกลับเข้ามาอุ้ย ลองกันนะลองกันซะ มีก้างปลาด้วย <laughs> ก้างปลาได้6 บาท <laughs> เอ้ย ก้างปลา6 บาท เหลืออะไรแล้วเหลือมังกรแล้วมังกรบินเท่าไหร่ อุ้ยมังกร ยังไงครับ ประตูไหมล่ะมังกร เราจะคุ้มไหมมังกร อุ้ยเท่าไหร่76 บาทครับมังกร76 บาทต้องเองอีกต้องอีก อะไรอย่างนี้นะ อีกทีไหม คงไม่แตกแล้วนะอย่างนี้ โอ้ยมาอีกทีแล้ว32ครับโอ้ยเจ๋ง ไปครับเราไปเรื่อยครับตอนนี้ไปเรื่อยเราไป อะไรครับ มีอะไรมาอีกครับ เราไปเรื่อยนะเราไปเรื่อยนะ700ครับตอนนี้10 บาท ถ้าทุนเราเล่นสูงเนี่ยมันไม่บวกนะผมดูแล้วนะเนี่ยผมบวกมา100แล้ว นาจาไว้เลยนาจานี่นาจามีนาจาด้วย <laughs> มาอีกแล้วครับวัตถุที่ไม่รู้ วัตถุที่เราไม่รู้จัก คืออะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เขาทำมึนเหรอ ไม่ใช่ฟิตนะเนี่ยอ๋อมีดาวอ๋อมึนโอ้ยมังกรตัวใหญ่ครับ130ครับไปแล้วครับ130ครับ อ๋อมังกร ไปครับไปอีกครับ ไปอีกครับไปอีกมังกรจะให้เราอีกไหม อะไรอ่ะ มีขบวนด้วยเหรอ อ๋อเปลี่ยนหน้าจาเปลี่ยนหน้าตา แล้วทำไมเขาไม่โดนลูกกระสุนเราอ่ะ อุ้ย อะไร แตกยากมากเลยตายยากมากเลยนะจ๊ะเธอ โอ้ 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 หอยทากมีหอยด้วยโอ้มีหมดนะหอยเหยหอยตั้ง4 บาทนะ50 ตังค์ ยังไม่เคยโดนระเบิดสักทีเลย โอ้อะไรอะครับได้ระเบิดเหรอ โอ้ได้นะได้ระเบิดเราได้ระเบิดโอ้เป็นไงครับ พี่หมึก พี่หมึกเขาได้ตั้ง7 บาทนะพี่หมึก นี่เนี่ยครับ145 บาทครับ มังกร สวยนะแตกสวยมากเลยอ่ะไม่ถือว่าไม่ใช่ว่าเรื่องยากหรือว่าเรื่องง่ายนะมังกรตรงนี้ นี่เนี่ยมาอีกครับ1,000แล้วครับ ลดไป ว้าวลดไป27 บาท29 บาททำไมไม่เหมือนกันเนาะราคา ครับดีครับถือว่าเป็นดีนะ โอเคครับผมพอแล้วผมได้400นะ วันนี้ผมได้400โอเคอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเนี่ย400ครับผมพอแล้ว400เอ้าบวกมาอีกเอาบวกมาอีกครับบวกมาอีก ผมพอใจแล้วผม400นะผมไม่โลภนะครับ400ผมว่าอยู่ได้ไปวันหนึ่งนะ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดอะไรเด็ดๆในวันต่อไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ